นิทานชาวนากับโชคดีโชคร้าย กาลครั้งหนึ่ง มีชาวนาคนหนึ่ง เลี้ยงม้าเพียงตัวเดียว วันหนึ่ง ม้าตัวนั้นหนีเข้าป่าไป เพื่อนบ้านต่างพากันบอกว่า แย่แล้วนะ โชคร้ายจริงๆ แต่ชาวนากลับตอบว่า อาจจะดี อาจจะร้ายก็ได้ ใครจะรู้ ไม่กี่วันต่อมา ม้าตัวนั้นพาม้าอีกหลายตัวกลับมา ชาวบ้านจึงพูดว่า โชคดีจริงๆ ได้ม้าเพิ่ม ชาวนาก็ยังตอบเหมือนเดิมว่า อาจจะดี อาจจะร้ายก็ได้ ต่อมาลูกชายของชาวนาไปลองขี่ม้าตัวใหม่ แต่พลัดตกจนขาหัก เพื่อนบ้านพูดว่า โอ้ย คราวนี้โชคร้ายแน่ๆ ชาวนาก็ยังพูดว่า อาจจะดี อาจจะร้ายก็ได้ ไม่นานนัก เกิดสงครามขึ้น รัฐออกคำสั่งให้คนหนุ่มในหมู่บ้านไปเป็นทหาร แต่เพราะลูกชายขาหักจึงไม่ถูกเกณฑ์ ชาวบ้านต่างบอกว่า ลูกชายรอดตาย ถือว่าโชคดีมาก ชาวนายิ้มแล้วตอบว่า อาจจะดี อาจจะร้ายก็ได้ ไม่มีใครรู้อนาคตหรอก